มันมีถ้ำมีอะไร
โอ้ฝรั่งมันเดินสบาย
ฝรั่งมีมาเรียน
มีประมาณสามสิบคน
โอ้
ฝรั่ง
อ่าแล้วก็ฟังภาษาไทยด้วย
เขาพูดอังกฤษกันอย่างเดียวก็มีครูฝรั่งครูไทยครูไทยที่พูดฝรั่งได้
อ๋อครูฝรั่ง นั่งเลย
ก็ใช้เป็นห้องที่เหลือนี่ก็เป็นห้องประชุมประชุม
เป็นไต่บันไดไป
เดินเลาะมาเลย เดิน หน่อยก็เป็นห้องแบบห้องสตาฟห้องประชุมอะไรเงี้ยครับด้านข้าง
อืม ได้ประโยชน์ได้ทุกหมดเลย
ครับใช่ครับใช้ประโยชน์ หน่อยก็ประชุมประชุมอะไรกันได้หมดเลย
อืม
ได้ แต่ก่อนตรงนี้น้ำท่วมเยอะครับแต่ว่า
อืม
ตอนนี้ก็เลยแก้เปลี่ยนตรงขึ้นมาแล้วแต่ เพราะว่าเกิดขึ้น
เยอะ
ตอนแรกมันโอ้โหดูไม่หยุดแล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิดปล่อยไว้มันก็ไม่ได้ทำด้วยหรอก ไม่ทำ
อืม
ยังควรมาทำเข้าข้างหน้ากัน น้ำลง
นี่ข้างหน้าครับหลวงพ่อ
<laughs> นึกว่าเดือนใช่
<laughs> ยิ้มเลยไหม
จำ จำของเดิมได้ไหมครับ
<laughs> ฮะ
ยิ้มเลยไหมหลวงพ่อ
เออ
เออ
เออทุกอย่างทุกอย่าง
ไม่มีเรื่อง
เออครับ
ครับ ผลก่อนมายังโล่งๆเป็นเสาที่มาทอดผ้าป่า
ใช่
เสร็จ
นี่แต่ก่อนหลวงพ่อมายืนแล้วก็มาอ่าน
มายืนอ่านป้าย
พวกผมก็นั่งอยู่ตรงนี้เลยพวกทีมเต็นท์
ครับ ถ้าจะมายืน
หลวงพ่อก็จะอ่านให้ฟัง แล้วก็บอกบัวพ้นน้ำแล้วกวาดมือ พวกผมอ่ะ
ครับ
นี่สาธุกันใหญ่เลย
หน้า ตัวตายหน้า
ครับ หลวงพ่ออ่านให้ฟังหน่อยครับหลวงพ่อ
อ่านเองเลย
เอ๊ นี่ไงบัวพ้นน้ำไง
มันหน้า
นี่บัวพ้นน้ำ ดุดบัวพ้นน้ำแล้วหลวงพ่อก็ชี้แล้วก็กวาด
เออครับ มีทำรูปใครลง
ของพ่อครับของพ่อได้เขียนแปะไว้ พ่อ
ตอนนั้นหลวงหลวงพ่อออกเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะ
ก็มาตรวจใต้เจดีย์
ใช่
เดิน
ออกจากโรงพยาบาลมามาตรวจใต้เจดีย์ก่อนเลย ตอนนั้นบูรณะอยู่ด้วยตอนนั้นบูรณะอยู่ด้วยใช่ มาดูงาน
เวลาคนมา
คนเยอะครับ ดีแล้ว น้ำท่วมเยอะ เดิน หลวงปู่อะไร
แต่ครึ่งหนึ่งนี่เสร็จไปแล้วครับครึ่งตึกเสร็จแล้วเราก็เสร็จ งานได้ เก็บงาน ไม่รู้จักไม่รู้จัก ผมอยู่ตรงนั้น
อะไร
โอ้
หนักเอาการเลยผมก็ผอมไปเลยครับ ป่วยเลย
โอ้
ข้างบนก็ทำกัน